อีกหนึ่งโครงการดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดพิษณุโลกของเราค่ะ กับโครงการค่ะมูลนิธิขาเทียมในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ลานโดมอเนกประสงค์วิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกค่ะ นายทรงพลวิชัยขัดค้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยนายแพทย์พิรุณคำอุ่น รองเลขาธิการมูลนิธิขาเทียม ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลก หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมเปิดโครงการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานเคลื่อนที่ ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เพื่อทำขาเทียมให้กับผู้พิการขาขาดในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก และก็พื้นที่ใกล้เคียงค่ะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อให้ผู้พิการขาขาดได้รับขาเทียมที่ดี มีคุณภาพ มีชีวิตที่ดีขึ้น และมีโอกาสในการประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
โดยการออกหน่วยทำขาเทียมพระราชทานในครั้งนี้นะคะ มีกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจทำขาเทียม สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ แล้วก็จะส่งมอบขาเทียมพระราชทานให้กับผู้พิการในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทางวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกยังได้เปิดสอนฝึกอาชีพให้กับผู้พิการและญาติที่มารอขาเทียมด้วยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานช่างไม้ ช่างไฟฟ้า เพื่อให้ผู้พิการนะคะได้มีวิชาติดตัว ได้ช่วยเหลือตนเอง หรือว่าเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพต่อไปในอนาคตค่ะ